ฝึกเล่นสกีบนยอดเขายูฮิน่ะ
เออคือว่ากลอนประตูมันไม่ค่อยจะดีนะฉันเลยส่งไปซ่อมมาสิ
เฮ้ยแต่ไม่ได้ฝึกฝีมือแล้วฉันจะเล่นคู่กับชิซุกะในชั่วโมงสกีได้ยังไงกันเล่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิโดราเอมอน
เออไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจะหาทางให้นะไม่ต้องห่วงนะขอโทษที เครื่องสับเปลี่ยนพื้นที่
สับเปลี่ยนยังไงเหรอ
อ่าลองเลยดีกว่านะไม่ต้องอธิบายแล้วใช้ชอล์กแท่งนี้กำหนดเขตแดนแบบนี้เลยนะขีดเข้าไปขีดเข้าไป
อืม
อ่าส่วนสถานที่ก็เอาที่แถวแถวบ้านเราก่อนก็แล้วกันนะละตรงนี้ละแถวบ้านเราเลยนะอ้าวอึ๊บ
ฮะ ฮะ ฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ย มีแต่พื้นเสื่ออยู่ในวงกลม เอ้ยมันยังไงกันเนี่ยโดราเอมอนทำไมเจ้ย
อ่าสวนย้ายขึ้นมาอยู่บนนี้แทนไงเล่า
ย้ายมาอยู่บนนี้เหรอ
อ่าเครื่องสับเปลี่ยนพื้นที่เนี่ยนะจะเปลี่ยนส่วนที่วงช็อกเอาไว้ให้เป็นสถานที่อื่นได้ยังไงล่ะ
ก็หมายความว่า เราย้ายส่วนหนึ่งของภูเขายูฮิมานี่
ใช่แล้วย้ายมาได้เลยถ้างั้นทำให้ห้องกลับเป็นเหมือนเดิมก่อนนะเอาละเอ๊บจับ นี่ อ่ะใช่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 เอาให้กว้างเท่าที่จะทำได้เลย
อืม แบบนี้ใช้ได้ไหม
อ่าโอเคเลย ทีนี้ก็เปิดแผนที่ขึ้นมาถึงเป็นยอดเขาก็กว้างเอาการนะนะเลือกตรงที่พื้นลาดน้อยๆแล้วกัน เออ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 อ่ะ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 เอาละเอาละเอาละตรงนี้ละตรงนี้ละเปิดสวิตช์
โอ้ เย้ชัยโย ลานสกีบนยอดเขายูฮิโยโฮ
ตอนเมืองของโนบิตะกลายเป็นภูเขาหิมะ
ตึ๊ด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  เอาล่ะจะเล่นแล้วนะ
เอ๊ะ หืม
อ่า
อ่ะฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะยังไงก็อย่าเล่นแป๊บเดียวเลิกเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วกัน
อืมรู้แล้วนะโนบิโนบิตะจะตั้งใจเต็มที่ครับ
อ่า เออเอาให้เต็มที่เลยไปนะ
เย้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้เรื่องเราไม่มีทักษะทางสกีจริงๆเลย ไม่ได้แค่นี้ยอมแพ้ไม่ได้หรอก ละคราวนี้แหละ เออเออเอ้ยคราวนี้ท่าทางดีแฮะเยอะ อ้า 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 โอ้ย
ทำไมถึงได้เอะอะนักนะ โนบิตะ ฮะ ไปซื้อไชเท้ากับผักกาดขาวให้หน่อยสิ
ผมระบมทั้งตัวแล้วนะยังจะให้ไปซื้อของอีกเหรอ
อืม
เอ้ย ฮะ เอ้ยจริงสิ ส่งยอดเขากลับไปแล้วก็เรียกร้านผักมาที่นี่แทน ร้านที่ห้าหลังจากข้ามสี่แยกโอเคตรงนี้ล่ะ
เออเออเออมันอะไรกันล่ะเนี่ย
คุณลุงครับขอใช้เท้ากับหัวผักกาดขาว
ครับเชิญเลยครับใช้เท้ากับผักกาดขาวนะครับ
อ่าครับ
อืมได้แล้วครับ
อันนี้ตังฮะ
อืม
ไปแล้วนะครับ
เออ ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยเจ๋งไปเลยฮะมีธุระอะไรที่ไหนเรียกมาที่นี่ได้หมดเลย นี่ครับ
เอ๊ะอ้าวอ้าว
อ่ะใช้เท้ากับผักกาดขาวฮะ
อ๋อขอบใจจ้ากลับมาเร็วจังเลย
ไปแล้วนะครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยจริงสิเอาไปอวดชิซุกะบ้างดีกว่า อาบน้ำอีกแล้ว
โอ๊ยโนบิตะบ้าที่สุดเลยออกไปนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะถ้าอาบเสร็จแล้วโทรหาฉันด้วยนะ
โอ๊ย โอ๊ยออกไป
เฮ้ย อืม
เกิดเป็นคนมีเงินเนี่ยมันดีจริงๆ